รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ที่กวัน the English everyone welcome the Exciting Battlefield English Battle to in สวัสดีค่ะมาเรียนพุ่มอ่อนค่ะและสวัสดีครับผมตูนวรัตครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ English Battle สุดภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์ รายการแข่งขันอันร้อนแรงที่นอกจะจะได้สนุกสนานกับความท้าทายของเกมการแข่งขันแล้วยังได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยครับ and today I will bring all of you to the flower market วันนี้จะพาไปตลาดดอกไม้ค่ะพี่ตูนช่างเป็นเรื่องที่เหมาะกับสาวสวยผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านเหลือเกินนะฮะใช่ค่ะว่าแล้วไปพบกับพวกเธอและดอกไม้กันเลยไปเลยค่ะ คนคะขอประโยคเด็ดสำหรับปลุกใจตัวเองให้ได้แชมป์หน่อยคะ่ะสักคนละหนึ่งประโยคค่ะค่ะความพยายามอยู่ที่ไหนชัยชนะอยู่ที่นั่นคะ่ะโอ้โหธอ,หอหกลับมาแล้วนะพร้อมท่าด้วยนะคะคุณออมนะคะอืมแพ้เป็นพระชนะเป็นออมคะ่ะโอ้โโอโนี่ก็ไม่ไมธรรมดามอ,อ่ะไหนไหนหวันนี้โจทย์เป็นเรื่องดอกไม้ต้องถามสองสาวก่อนว่าชอบดอกไม้ไหมและชอบดอกอะไรกันมากที่สุด อชอบค่ะปกติก็ชอบดอกกุหลาบค่ะอันชอบค่ะก็ยิ่งถ้ามีคนให้นะคะก็จะยิ่งชอบมากเลยค่ะแต่ว่าเรื่องของคำศัพท์ก็อีกเรื่องนึงนะคะอ๋อชอบส่วนชอบความรู้ส่วนความรู้นะฮะแยกกันค่ะแยกกันอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาฟังเรื่องของความรู้ภาษาอังกฤษจากโจทย์ของเราวันนี้กันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคนจากโจทย์ตัวละครได้เดินทางไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดดอกไม้ผู้เข้าแข่งขันต้องตอบให้ได้ว่าตัวละครต้องการซื้อดอกไม้อะไรบ้างและนำไปทำอะไรคะแนนเต็มกาคะแนน l i l y what flower do you want to buy at the flower market I want all what are you serious What flower do you want to buy at the flower market? ล l ลี่เธอจะซื้อดอกไม้อะไรบ้างที่ตลาดดอกไม้มาถึงก็หลอกเลยนะคะล l ลี่ไม่ใช่ดอกไม้นะคะล l ลี่เป็นชื่อคนนะคะ I want all ฉันอยากได้ทั้งหมดเลย What อะไรนะ Are you serious? เธอพูดจริงหรอคำนี้ใช้พูดเวลาเราอยากจะ make sure ว่าคนที่พูดเนี่ยหมายความจริงๆหรือเปล่าใช้ถามเลยนะคะ Are you serious? Are you kidding? พูดจริงหรือเ,เปล่า,ลาถึงเป็นผมเนี่ยถึงตรงนี้ผมกดแล้วนะและ้วตอบว่าทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยบนโต๊ะเนี่ย <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะจะเป็นอย่างไรต่อไปฟังกันต่อครับ I'm kidding Emma you know I am really fascinated by the flower yes I know very well I just want to know what kind of flower do you gonna buy. I will take a note. I'm kidding นะคะก็คือฉันล้อเล่นนะเอมมา I'm kidding เ m มม You know I am really fascinated by the flower เธอก็รู้ว่าฉันน่ะอินกับเรื่องดอกไม้มากคำนี้นะคะ fascinated นะคะคือแปลว่าอินแปลว่าหลงไหลอีกคำที่ใช้ได้คือคำว่า obsessed นะคะครับ Yes I know very well ใช่จ้ะฉันรู้ดีเลยล่ะ I just want to know what kind of flower do you gonna buy ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอ่จะซื้อดอกไม้ชนิดไหนบ้าง I will take a note ฉันจะจดบันทึกไว้จะได้ซื้อได้ถูกต้องครับไปฟังกันต่อเลยค่ะ g r e a t my nephew needs me to do a m e r r y g o g a l l o n for his new car Okay merry-go and next Great ดีมากเลย My nephew needs me to do a miracle garland for his new car นะคะหลานชายฉันเนี่ยอยากให้ฉันช่วยทำพวงมาลัยดอกดาวเรืองสำหรับรถคันใหม่ของเขานะคะ โอเคมาริโก้และเน็กซโอเคจ้ะดอกดาวเรืองแล้วอะไรต่อส่วนการแลนนี้ก็คือพองมาลัยนะครับ<ช>อันนี้ถือว่าบอสช,ช่วยนะฮะเพราะมีการย้ำอีกครั้งด้วยว่าดอกดาวเรืองแล้วยังไงอีอเห็นไหมคะบ,บอสของเราก็ไม่ได้ใจร้ายขี้หลอกเสมอไปบางครั้งก็แอบช่วยด้วยนะคะเนี่ยแต่ก็ไม่แน่ครับมาฟังโจทย์ต่อไปกันดีกว่า My aunt hires me to make a branch of flowers for her daughter's commencement day. White rose and gerberas are needed. Right. What about lotus? I've heard your mom say that she'll make a merit tomorrow, but I'm not sure she wants a lotus or an orchid. Thanks for reminding me. You're right. I have to buy lotus for making merits. My aunt hires me to make a branch of flowers for her daughter's commencement day นะคะก็คือป้าของฉันเนี่ยจ้างให้ฉันทำช่อดอกไม้สำหรับวันรับปริญญาของลูกสาวเธอนะคะ White r o s e and gerberas are needed เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบสีขาวกับดอกเยลิราเนี่ยจำเป็นนะคะจดลงไปเลย right เยี่ยมจ้ะ What about lotus แล้วดอกบัวล่ะ I've heard your mom say that she'll make merit tomorrow. ได้ยินว่าแม่เธอเนี่ยจะทำบุญไม่ใช่หรอวันพรุ่งนี้ But I'm not sure she wants a lotus or an orchid. ก็ <im in> คือไม่แน่ใจว่าคุณแม่เนี่ยอยากจะได้ดอกบัวหรือว่าดอกกล้วยไม้มากกว่านะคะ <im its> อีกคนดีใจมากเลยค่ะเพื่อนช่วยเตือน Thanks for reminding me. ขอบคุณที่เตือนฉนันนะ y o u right. I have to buy lotus for making merit ถูกแล้วล่ะฉันต้องซื้อดอกบัวสำหรับไปทำบุญด้วยโอ้โหถ้าเพื่อนไม่เตือนนี่ลืมซื้อให้คุณแม่แล้วนะคะเนี่ยแล้วก็เป็นการย้ำด้วยว่าซื้อดอกบัวไม่ใช่กล้วยไม้นะฮะมีการหลอกเข้ามาอีกแล้วนะคะต่อกันเลยครับโอเค do me a favor Sure I want a garland for my mom's birthday and no one can make a beautiful garland like you as you wish Emma I will make a jasmine garland for you mm hmm. okay do me a favor okay เธอช่วยฉันอย่างได้ไหม do me a favor ไว้ถามเวลาเราอยากได้รับความช่วยเหลือนะคะ sure แน่นอนสิว่ามาเลย I want a garland for my mom's birthday ฉันเนี่ยอยากได้พวงมาลัยสักพวงให้แม่ในวันเกิดนะคะ and no one can make a beautiful girl like you แล้วไม่มีใครเลยที่สามารถทำพวงมาลัยได้สวยเท่าเธอแล้วนะคะก็เลยตอบไปว่า as you wish Emma ได้ตามปรารถนาเลยจ้ะ Emma I will make a j u s t m e n t Garland for you นะคะก็คือได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะทำพวงมาลัยดอกมะลิให้เธอเองครั้งนี้คุณอมอมุมแดงดูมั่นใจมากนะครับเพราะเธอกดไปแล้วด้วยความรวดเร็วนะฮะเราไปตรวจสอบความถูกต้อง,องพร้อมๆกันในสตูดิโอเลยครับเอาละคะ่ะมาสู่ช่วงตรวจสอบคะแนนกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันคะ่ะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราจะได้คะแนนไปเท่าไหร่บ้างนะคะ โจทย์ของเราในวันนี้ค่ะจะต้องตอบให้ถูกทั้งชนิดของดอกไม้นะคะแล้วก็จุดประสงค์ที่ซื้อดอกไม้ไปด้วยใช้ทำอะไรก็จะได้คะแนนเพิ่มค่ะข้อที่1น,นะคะจะต้องตอบว่าดอกดาวเรืองใช้สำหรับไหว้รถใหม่นะคะข้อที่2ค่ะจะต้องตอบว่ากุหลาบขาวและดอกเยอเิร่านะคะสำหรับให้ในวันรับปริญญาของลูกสาวคุณป้านั่นเองค่ะข้อที่3มนะคะดอกบัวเอาไปทำบุญไหว้พระค่ะ และข้อที่4ค่ะพวงมาลัยดอกมะลินะคะ เอาไปให้คุณแม่ของเพื่อนในวันเกิดของท่านค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองคนจะได้คะแนนไปเท่าไหร่บ้างคุณอมเอาดอกอะไรมาบ้างคะค่ะดอกดาวเรืองค่ะดาวเรืองเอาไปทําอะไรคะเอาไปให้รถใหม่คะ่ะนิวคร์นิวคาอัดถูกต้องค่ะต่อไปคะ่ะแล้วก็เป็นดอกกุหลาบกับดอกเยลิบราดอกกุหลาบสีอะไรคะคุณอมต้องตอบสีให้ถูกเลยนะคะอมเลือกสีขาวเลือกสีขาวและเยลิราเอาไปทําอะไรนะคะเอาไปให้คุณป้าลูก สาวคุณป้าใน commencement day ก็คือวันรับปริญญานะคะถูกต้องค่ะต่อไปเลยค่ะอะไรต่อคะคุณน้องก็ต่อไปเป็นโลตัสค่ะดอกบัวสำหรับให้คุณแม่ไป making merit อ่ถูกต้องค่ะแล้วต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายออมเลือกจัสมินกาแลน n d ค่ะก็เป็นให้คุณแม่เพื่อนได้ค่ะเดี๋ยวมาเรียนขอเช็คในสมุดบันทเขียนไว้นะคะว่าเขียนไว้ตามนี้หรือเปล่าเอ่ย คุณออมฝากสีแดงของเรามาพร้อมความมั่นใจจริงๆตอบถูกหมดทุกข้อเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งคุณออนกันว่าจะทำได้เท่าไรจดไว้ต้องตรวจนะคะเพราะว่าที่พูดไปกับที่จดไว้ตรงกันหรือเปล่านะคะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นคุณออมได้ไปทั้งหมด คะแนนนะคะเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝ่ายนู้นนะคะว่าได้คะแนนไปเท่าไหร่ค่ะมาครับน้องอ่อนเรามาเริ่มเช็คกันเลยดอกไม้แต่ละอย่างซื้อไปทําอะไรบ้างที่แปะโพสต์ไว้ใช่ไหมใช่ค่ะเรื่อกเลยฮะดอกแรกของอ่อนนะคะเป็นดาวเรืองค่ะอันนี้ค่ะดาวเรืองในฐานะถอยรถใหม่ใช่ถูกต้องค่ะนี่เขียนไว้นะฮะเขียนไว้ขอภัยนะครับขออนุญาตนิวค่นะครับอย่างที่2เขียนว่า ไวโ r o ส e s ค่ะอันนี้ค่ะสำหรับวันรับปริญญาค่ะเฮ้ยมีดอกไม้ที่เป็นกุลาบสีขาวอย่างเดียวเหรออันฟังได้แค่คำเดียวอะค่ะมันมีอีกเช่นจริงจริงมันต้องมีเจบบราด้วยคู่กันสองชนิดนะฮะเพราะนั้นอันนี้ยังได้ไม่ครบนะครับต่อไปโลตัสค่ะ เอาไปทําอะไรดอกบัวโลตัสเอาไปให้คุณแม่ทําบุญค่ะทําบุญ,บญนะฮะอันนี้แปะไว้ถูก<ช>ต้องนะครับและอีกอย่างที่แปะไว้ก็คือจัสมินค่ะดอกมารีอเอาไว้ เอาไว้ให้วันเกิดของคุณแม่เพื่อนวันเกิดคุณแม่เพื่อนนะฮะซึ่งเราเช็คแล้วนะครับเ,าเขาเขียนไว้สีอย่างจริงๆนะครับก็คือดาวเรืองกุหลาบขาวดอกบัวแล้วก็พวงม,มาลัยดอกมะลินะฮะมีเขียนว่าม o ม s ชนาเบอร์เนะครับแล้วก็วันสําคัญต่างๆนะฮะจะขาดไปก็เพียงเจมีราเท่านั้นเองดังนั้นคะแนนเลยได้ไปไม่ครบนะฮะ ให้ชนิดของดอกไม้แล้วก็ให้วัตถุประสงค์นะครับขาดไปหนึ่อย่างก็คือได้ไป8คะแนนนะครับโจทย์ข้อนี้น้องออมมุมแดงเป็นฝ่ายชนะไปในเกมนี้คุณออมชนะไปอีกครั้งด้วยคะแนน9กาต่อ8เก็บแต้มไปได้อย่างมั่นใจเราให้กล้วยไมย้เป็นรางวัลอดขอบคุณพี่ผาพี่ตูขอควา,างไม่เถิะ S <S แเอ้าวันนี้ขอบคุณมากมากครันบน้องออมครับขอบคุณคุณออมด้วยนะคะขอบคุณค่ะเอาละค่ะเรามาสรุปคะแนนกันสักนิดนะคะตอนนี้การแข่งขันของเราเข้มข้นมากค่ะทีมสีแดงนะคะ หนีไปแล้วค่ะตอนนี้คุณออมนําอยู่ที่2ต่อ1คะแนนนะคะพี่ตูนรีบๆตามมานะคะสีน้าเงินแหมเดี๋ยว<ป>รอดูนัดหน้าก็แล้วกัน<ร>จะรอคให้ดูะนะฮะว่าัววันนี้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องบทเรียนของเรามีอะไรอยากจะแนะนําเพิ่มเติมบ้างมีคะ่ะพี่ตูนคําศัพท์คําแรกนะคะมีในโจทย์ของเราค่ะนั่นก็คือคําว่า nephew n e p h e แปลว่าหลานชายนั่นเองนะคะ <c oughs> มีหลานชายแล้วก็ต้องมีหลานสาวด้วยค่ะคำว่าหลานสาวนะคะเราใช้คำว่า niece niece แปลว่าหลานสาวนั่นเองค่ะจำไปใช้กันได้นะคะและต่อไปค่ะในโจทย์ของเราทุกคนน่าจะได้ยินคำว่า do me a favor do me a favor ใช้เวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆนะคะแต่ว่า do me a favor เนี่ยเราใช้ในฐานะที่เราพูดกับคนที่เราสนิทนะคะอย่างในเหตุการณ์นี้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันใช้ do me a favor ได้เลยค่ะ<ช>แต่ถ้าเกิดว่าเราไปพูดกับคนที่เราต้องการจะใช้ความสุภาพมากยิ่งขึ้นยกระดับภาษามากยิ่ง,งขึ้น,นะะหน่อยเป็นทางการขึ้นมานิดนึงพูดกับผู้ใหญ่นะคะให้เติมคําว่า could you please do me a favor could you please Do me a favor ก็คือความหมายเดิมแต่ว่าเป็นรูปแบบที่สุภาพมากยิ่งขึ้นเหมือนการร้องขอนะ,ะใช่ค่ะ,คะลองจำไปใช้กันดูนะคะคุณผู้ชมและทั้งหมดคือ English Battle ในวันนี้ครับคุณผู้ชมที่อยากจะรับชมรายการย้อนหลังคลิกได้เลยที่ www.etvthai.tv นะฮะและครั้งหน้ามาชมการ Battle ไปได้ต่อที่นี่ที่เดิมส่วนวันนี้ตูนและมาเรียนลาไปพร้อมกันแล้วสวัสดีครับ ออนได้เรียนรู้จากการแข่งขันคำนี้นะคะก็คือดอกไม้หนึ่งอย่างที่ออนตอบผิดค่ะหรือออนไม่ได้ยินเลยเพราะว่าไม่รู้จักคำศัพท์นี้มาก่อนค่ะก็คือเยเบราค่ะดอกเยเบราอืมค่ะ,คะแล้วก็ที่เสียดายที่สุดไม่ใช่เสียดายที่ว่าแพ้นะคะแต่เสียดายที่ว่าไม่เคยมีใครให้ดอกนี้เลยอะค่ะค่ะออนก็จะสู้ค่ะสำหรับเกมต่อไปออนจะไม่แพ้แน่นอนค่ะ